สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้แอดมินจะมาพูดเม้าท์มอยผลการชกศึกวันลุมพินีครั้งที่ เก้าสิบสอง นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันลุมพินียิ่งใหญ่ส่งท้ายปีนะครับแอดมินจะขอเม้าท์มอยสักเล็กน้อยแบบกระชับเอาคู่สำคัญที่น่าสนใจก็พูดมากนิดนึงนะครับคู่ไหนรองลงมาก็พูดน้อยหน่อยมวยไทย catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่ ปอนด์เสือคิมสจโต้งปราจีนเจอกับพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีเสือคิมเจอนักมวยชาวไทยเป็นคนแรกนะครับในศึกวันแล้วพันลิตรเนี่ยก็ประสบปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนะครับกว่าจะรีดลงมาที่จะชกกันได้เนี่ยก็ยังเกินอยู่ ศูนย์จุดสี่ ปอนด์ก็เล่นเอาเสียแรงไปพอสมควรเลยนะครับในการลดน้ำหนักก็คู่นี้ก็ดูเดือดได้ลุ้นนะครับเสือคิมเนี่ยรอวันที่จะเป็นวันเสือหวนหวนกลับคืนมาสู่ร่างกายแล้วก็ฟอร์มอันสุดแกร่งนะครับแล้วการชกที่ผ่านมาในวันลุมพินีเนี่ยก็เจอแต่ต่างชาติล้วนๆเลยนะครับก็มีเสียวโดนเรื่องหมัดของต่างชาติแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปนะครับวันนี้มาเจอไทยกันเองคู่นี้สนุกตื่นเต้นยกสองนะครับเสือคิมออกหมัดได้ดีนะครับกระแทกแย็บซ้ายส่งพันฤทธิ์ร่วงลงไปนับแปดจากนั้นก็แลกกันอุตลุดนะครับเสือคิมก็เน้นหมัดมากๆเลยนะครับในไฟต์นี้แล้วก็มีความมั่นใจมีการกล้าสบตาคู่ชกโยกหลบหมัดคู่ชกมีต่อยตอบโต้สวิงซ้ายขวาอัปเปอร์คัตมีเป็นชุดไฟต์นี้มาแบบแปลกแหวกแนวจริงๆนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่กลัวหมัดคนไทยด้วยกันเองไม่เหมือนกับหมัดต่างชาติสุดท้ายก็จบเกมด้วยการชกหมัดซ้ายกึ่งกึ่งฮุกนะครับพันลิตรก็โดนไปก็หน้าคว่ำพื้นกรรมการก็ยุติการชกเลยแบบไม่ต้องนับทำให้เสือคิมนั้นน็อกไปในยกที่สองนะครับเสือคิมก็กล่าวในท้ายการชกว่าตัวเขานั้นตั้งใจซ้อมมากนะครับแล้วก็มีการกล่าวถึงลูกพี่สจโต้งที่จากไปด้วยนะครับสุดท้ายแล้วมิตรชิวสันก็เปล่งมัทุรสวาจาเสือคิมได้โบนัส สามแสนห้าหมื่น แบบสองเด้งคูณสองเข้าไปนะครับเป็น เจ็ดแสน บาทซึ่งก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ได้โบนัส เจ็ดแสน แล้วฟอร์มไฟนี้ของเสือคิมนะครับดูมีความมั่นอกมั่นใจในการชกนะครับไม่กลัวหมัดด้วยมีกล้าหลบกล้าลุยกล้าแลกทำให้แฟนมวยที่รอวันเสือตัวนี้จะกลับมาดุร้ายก็น่าจะดีใจใจชื้นขึ้นอีกนะครับน่าจะสภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนี่คือนักชกที่บอสชาตรีนะครับต่อสายตามตัวไปยังที่ค่ายมวย พี เค เลยให้ตามกลับมาชกมวยอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เสือตัวนี้ก็เริ่มดุร้ายขึ้นนะครับก็เริ่มคำรามดังขึ้นเรื่อยๆแล้วอีกไม่นานอาจจะมีสภาพพร้อมออกล่าเหยื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้รับสัญญาขึ้นวันใหญ่ก็เป็นไปได้ คิกบ็อกซิ่ง catchweight หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปอนด์มารัตกิโกเลียนเจอกับอับเดลาลีเซฮิดีชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยห่างกันหลายล้านปีแสงนะครับเซฮิดีเนี่ยชกมวยไทยมาพอมาชกคิกบ็อกซิ่งเนี่ยก็ทำให้เกิดไม่คุ้นชินเนี่ยอันนี้แหละเป็นตัวดีเลยนะครับแล้วก็โดนกรรมการคริสแบชดอร์เนี่ยตั้งด่านตรวจแบบเต็มระบบอ่ะก็โดนกวดขันวินัยไปเรียบร้อยโดนเตือนไปหลายครั้งนะครับเรื่องคีบคอกระชากตีเข่าโดนเตือนหลายทีก็ยังไม่จำนะครับเพราะความคุ้นชินเนี่ยแหละมันเรียกได้ว่ามันมาปรับเปลี่ยนบนเวทีกันไม่ได้แล้วก็โดนตัดคะแนนจนได้นะครับซึ่งแอดมินก็บอกก่อนชกแล้วว่าคู่นี้จับกันชกกติกามวยไทยน่าจะสนุกน่าได้ลุ้นกว่าเยอะแล้วก็จะได้ดูมารัตกิโกเลียนชกมวยไทยไปด้วยเซฮิดีโดนตัดคะแนนนี่ยังไม่ถึงขีดสุดนะครับแล้วก็มาคีบกระตกตีเข่าอีกทีนึงคราวนี้เนี่ยอาจารย์คริสก็แจกใบเหลืองเลยยกแรกนี่แทบหมดสภาพนักศึกษานะครับติดศูนย์ติดรอติดมสติดมผครบครันเลย ยกสองเซฮิดีก็ยังทำอีกนะคือมันชินน่ะมันเรียกได้ว่าสลัดยากนะครับแล้วก็กรรมการคริสเนี่ยก็จับหัวไหล่ขอเคลียร์ขออบรมยืนสวดไปสองตับนะครับแล้วก็เสียงดุมากเลยส่วนมารัตกิโกเลียนเนี่ยผมลืมพูดไปเลยนะมารัตนี่ก็ระดมต่อยมาตั้งแต่ยกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ต่อยเซฮิดีนับแปดจนได้นะครับในยกที่สองนี้ เซฮิดีก็กัดฟันบวกเลยนะครับก็เปิดหน้ามาแล้วก็โดนลุกขึ้นมาอีกก็โดนชุดหนึ่งโดนขวาตรงลงไปนั่งนะครับคราวนี้ก็จบเลยนะครับกรรมการคริสนี่ก็โบกมือยุติการชกไปนะครับเซฮิดีนี่ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยพังยับเยินไปหมดนะครับในไฟต์นี้ โดนใบเหลืองไปนี่ก็โดนหักค่าตัวอีกนะครับแล้วก็ประกบกันมาแบบกติกาแบบนี้เนี่ยโอ้โหแหมเข้าประโยคของโหน่งชาชาชาเลยนะครับว่ามึงเอาไอ้เท่งมาฮาแต่เอากูมาฆ่า คู่เอกมวยไทยเฟเธอร์เวทสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องเจอกับชาโดสิงห์มาวินเป็นการประกบกันแบบที่ว่าวัดกันไปเลยนะครับว่ารุ่นพี่จอมเก่าที่ปัจจุบันนี่ก็อาจจะ drop ลงมาอย่างสิทธิชัย ถ้ามาเจอกับดาวรุ่งอย่างชาโดนี่จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วถ้าเกิดชาโดเอาชนะได้แบบสวยหยดย้อยเนี่ยอาจถึงขั้นได้สัญญา ONE ใหญ่ในค่ำคืนวันนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับยกหนึ่งยกสองเนี่ยก็ใส่กันแบบไม่ยอมกันนะครับยังดูไม่ออกนะครับว่าใครจะเข้าวินจุดเปลี่ยนที่ทำให้เห็นผู้ชนะชัดเจนปรากฏขึ้นในยกที่สามนะครับก็คือเหลือประมาณอีกหนึ่งนาทีเนี่ยชาโดต่อยขวามานะครับสิทธิชัยก็หล่นทันทีเป็นนับแปดนะครับพอลุกขึ้นมาเนี่ยชาโดก็มีเวลาเหลือที่จะทำให้เด็ดขาดเอาน็อกให้ได้เอาโบนัสไปด้วยแล้วสัญญาก็อาจจะได้ชัวร์ๆด้วยนะครับเกิดน็อกสิทธิชัยได้เนี่ยเพราะว่าสิทธิชัยเนี่ยเป็นรองอันดับสามมวยไทยเลยแต่ก็ปรากฏว่าสรุปก็ไม่ได้น็อกกันนะครับหมดเวลาครบสามยกนะครับชาโดเอาชนะคะแนนสิทธิชัยไปแบบสนุกเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับสัญญาจากบอสชาตรี ส่วนคู่อื่นๆที่สำคัญนะครับก็ขอเล่าแบบง่ายๆสไตล์คนเริ่มขี้เกียจช่วงใกล้สิ้นปีนะครับคิกบ็อกซิ่งหญิงอะตอมเวทอานิซ่าแม็กเซนเอาชนะคะแนนคณะโมริโมโต้นะครับสำหรับคู่นี้คณะก็เป็นการเปิดตัวไฟต์แรกในศึก ONE ก็แพ้ไปแบบจุกกุยอ่ะแล้วก็กลายเป็นอาถรรพ์ของอดีตแชมป์ เค วัน ผู้ยิ่งยงผู้ยิ่งใหญ่ญี่ปุ่นสามคนนะครับเปิดตัวในศึก ONE ชกกันไฟต์แรกเนี่ยแพ้หมดเลยนะครับเหมือนคนก่อนหน้านี้หมดเลย ทาเครุชกไฟต์แรกก็แพ้ซุปเปอร์เล็กมาซากิโนอิริชกไฟต์แรกก็แพ้สิทธิชัย คานะชกไฟต์แรกก็แพ้อีกนะครับก็แพ้สามคนรวดนะครับในการชกไฟต์แรกที่ศึก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทหลิวเมืองหยางชนะคะแนนมาซาอากิโนอิริทำให้อดีตแชมป์ เค วัน อย่างมาซาอากิโนอิริเนี่ยสองไฟต์ในศึก ONE เนี่ยแพ้รวดมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง ปอนด์ สิบหมื่นโค้ดนายแพ้น็อกอับดัลลาคายาคีเอฟยกหนึ่งนะครับ สิบหมื่นโดนฮุกซ้ายลงไปนอนกรรมการนับแล้วก็รีบลุกขึ้นมาจนเซถลายังเมาอยู่นะครับกรรมการก็ต้องยุติการชกไปในยกที่หนึ่ง มวยไทยฟลายเวทพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับก็แพ้น็อกเอกอบิเกรฟยกสองยกหนึ่งเนี่ยพันพยัคฆ์โดนขวาก็หล่นไปนะครับโดนนับแปดนะครับจากนั้นยกสองก็โดนหมัดซ้ายหล่นไปอีกทีนึงนะครับกรรมการนี่นับไปแล้วก็พันพยัคฆ์ก็พยายามที่จะกัดฟันลุกขึ้นมาแล้วนะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับสภาพไม่ไหวชกต่อไม่ได้กรรมการก็ยุติการชกไปแล้วก็แพ้ไปในยกที่สองนี้เองผลคู่นี้นี่ทำเอาช็อกเลยนะเพราะว่าไม่คาดคิดว่าพันพยัคฆ์จะโดนแบบนี้ มวยไทยอะตอมเวททรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์เอาชนะน็อกยอดนำชัยแฟร์เทคในยกที่สองนะครับทรงชัยน้อยได้จังหวะต่อยจังๆแล้วก็ตามไปอัปเปอร์คัตรัวๆนะครับจากนั้นก็บวกกันแล้วก็เป็นหมัดของทรงชัยน้อยที่ต่อยยอดนำชัยร่วงลงไปนะครับกรรมการดูสภาพแล้วนะครับน่าจะชกไม่ไหวก็ยุติการชกไปนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าทรงชัยน้อยนั้นหยุดสถิติไร้พ่ายของยอดนำชัยนะครับก็เรียกได้ว่าบาดเจ็บเยอะเลยนะครับมีที่จมูกหักแล้วก็บาดเจ็บที่เบ้าตาด้วยส่วนทรงชัยน้อยนี่ก็ไร้พ่ายไปเรื่อยๆต่อไปนะครับไฟนี้ก็รับโบนัส สามแสนห้าหมื่น อีกแล้ว แล้วก็ศึกวันลุมพินีนะครับหยุดสองสัปดาห์นะครับจะชกอีกทีนึงวันลุมพินีเก้าสิบสามปีหน้าวันศุกร์ที่สิบมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ